ครับก็สวัสดีนะฮะทุกคน มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ จะเห็นว่าวันนี้เปิดคลิป ฟ้ายังมืดอยู่นะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า ผมจะไปไหนฮะลองคิดดูซิว่า เอ๊ไปไหนดีนะ ครับแล้วก็เป็นอื่นไกลไม่ได้นะฮะนอกจากจะไปเพชรบูรณ์นะครับผมก็ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะฮะช่วงนี้ก็น่าจะประมาณสักตีห้าแล้วนะครับ
Okay.
โอเคครับก็เดี๋ยวออกเดินทางกันดีกว่านะฮะ โอเคครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะฮะทุกคน
Okay.
โกโก้ ก็ ขอยืมใช้คำพูดคแลนหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ก็กระแส fever อยู่เหมือนกันนะครับ ผมเองก็ติดตามอยู่นะ
Okay.
นี่ทุกคน เห็นไหม หมอกหนามาก ก็น่าจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่กรมอุตุประกาศว่าอากาศจะเย็นลงอีกนะฮะ ตอนนี้ขับรถแบบใส่ชิวไม่ได้เปิดชิวก็เปิดชิวเอา ดูบรรยากาศข้างทาง รู้สึกวังเวง โอ้ ดูทุกคน ชวนหลอนไหม ซ้ายมือ ตรงข้างหน้านี่เป็นคลองนะ ทุกคนครับ ถือว่าเป็นการขับรถที่ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะ หมอกหนามาก หมอกหมอกหนาแบบมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ไฟรถข้างหน้า อ้าว อ๋อโอเค พอมันเป็นกลางคืนแล้วจำไม่ได้ พอถึงแล้วไปทางเส้นหนองแค นะทุกคนก็ หลุดช่วงที่มีหมอกลงจัดมาแล้วนะครับ อีกสักพักก็น่าจะถึงเอ่อ เส้นสระบุรีวังน้อยละ ตอนนี้ก็ประมาณจะหกโมงครึ่งแล้วนะฮะ ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ชั่วโมง หน่อยๆ จากที่คอนโดขับมาถึงนี่ ก็ถือว่านานอยู่เหมือนกันเพราะว่า เจอหมอกลงจัด โอเคครับไปกันต่อนะฮะ ทุกคนก็ พอดีเพิ่งนึกขึ้นได้นะฮะ เออ จะบอกว่า ผมไม่เห็นหลายๆคลิปนะครับ ที่ขับรถมาภูทับเบิกเราบางคน บางกลุ่มหลงกันนะ ก็ เดี๋ยวจะทำคลิปตรงนี้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นไปเพชรบูรณ์เนี่ยมันไปทางไหนได้บ้างนะ อันดับแรกเลยก็จะมีสองเส้นทาง เส้นทางที่หนึ่งก็คือวิ่งเข้าเมือง วิ่งเข้าเมืองสระบุรี ก็ขับตรงยาวไปเลย นะครับ ส่วนเส้นทางที่สอง ก็จะเบี่ยงซ้ายตรงนี้ ซ้ายตรงนี้นะทุกคน ลพบุรีสระบุรี ไปโคราชนะ ตะกี้ก็ พูดเพลินเกือบไม่ได้ดูเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกนะครับเลี้ยวซ้ายไปตรงตะกี้นี้แล้วก็ตามทางมาเลยเป็นโค้งเอส อ่าทีนี้ พอเราเบี่ยงซ้ายมาตะกี้นี้เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลย ก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปช่วงหน้าอีกช่วงหนึ่งให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ป้ายใหญ่ๆเห็นไหมทุกคน ลพบุรี เพชรบุรี เฮ้ยลพบุรีเพชรบูรณ์ นี่ออกซ้ายตรงนี้นะครับเบี่ยงซ้ายตรงนี้ ถ้าใครไม่อยากจะ ไปรถติดในเมืองก็มาทางนี้ได้นะครับ เอาละ มาอัปเดตเส้นทางกันต่อ ก็ดูจากป้ายนะทุกคน รถบริเวณนครราชสีมา ไม่รู้ว่าจะเห็นป้ายหน้าหรือเปล่า ป้ายข้างหน้าเดี๋ยวเราต้องเบี่ยงออกซ้ายอีกรอบ นะครับเพื่อเข้าเพชรบูรณ์ อ่าเห็นป้ายไหมทุกคน ถ้าเราตรงไปก็เรียบร้อยเลย โคราช นี่เราก็โค้งซ้ายตรงนี้ อ้าวเฮ้ย ทำไมนี่มาเงี้ย โอ้ย โอ้ย ก็เดี๋ยวจะไปแวะปั๊มเดิมนะครับปตทแถว เอ่อ ชัยบาดาลหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นปั๊มเดิมที่เคยแวะนะฮะ ก็ พักกินกาแฟกาแฟกินอะไรหน่อยเริ่มหิวแล้ว แต่รู้สึกเย็นมาก เย็นจริง อุณหภูมิตอนนี้ประมาณยี่สิบห้าองศาข้างนอก แล้วก็มีหมอกด้วย โอ้เย็น โอ้เย็นเกิน โอ้ ตะกี้มาเหมือนยังไม่รู้สึกเย็นเท่าไหร่เลย พอลงหุบมาตะกี้นี้อย่างเย็น ก็ที่พูดที่พูดค้างไว้ตะกี้นี่คือ คลิปที่แล้วนะที่ผมทำคลิปเรื่องของค่าใช้จ่าย ในการเติม น้ำมันนะไปเพชรบูรณ์ เอ่อ ทีนี้เนี่ยตอนตอนที่แล้วก็คือน้ำมันหมดพอดี นะครับ ส่วนรอบนี้ยังไม่หมดนะ ยังไม่แดง ก็เดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วก็ไปเติมน้ำมันแล้วก็เดินทางต่อนะฮะ โอเคครับพักเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปต่อนะฮะ ไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วไปกันต่อ ทางสวย โอ้ ขบวนรถบัส โค้งสวยนะทุกคน โค้งสวยแต่ไม่แนะนำให้ขี่ฝั่งนี้นะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ เข้าเขตวิเชียรแล้วนะฮะ อำเภอวิเชียรบุรี ก็เดี๋ยว จะแวะกินข้าวนะครับ เออก็เป็นร้านที่ เคยแวะ ร้านที่เคยแวะก่อนหน้านะครับ เอ่อกุหลาบดอกใหม่ ก็เอ่อ สำหรับใครที่ไม่เคยมา ก็ลองมากินได้นะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาร้านนะ ลองลองมาแวะกันก่อนก็ได้นะฮะสำหรับชาวไบเกอร์ น่าจะประมาณ สามสี่ โลข้างหน้านี้ ถึงแล้วนะครับทุกคนซ้ายมือ ซ้ายมือข้างหน้าน่ะ ซ้ายมือข้างหน้านะฮะ ก็ ก็ อ๋อไม่มีใครมาเลยเว้ย เราเป็นคนแรกนะ อ่า อันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าในร้านนะครับ มีทางเข้าตรงนู้นด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ ส่วนมาหลายๆคันก็ไปจอดตรงรถตรงข้างหลังได้นะครับ คนเดียวครับ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวผมหาที่นั่งก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคน ก็ กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะบอกว่ากินไม่หมดนะ เหมือนยังรู้สึกว่าเหนื่อยอยู่เลยนะทุกคน ก็เลยแบบ กินได้ไม่เยอะเท่าไหร่ความรู้สึกคือเหมือนมันแบบ จุกๆแน่นๆด้วยแหละอืม ก็ เออเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะฮะก็จะไปเติมน้ำมันที่บึงสัมพันธ์หน่อยนะครับ โอเคทุกคนก็ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็อยู่ปตท.บึงสามพัน นะครับก็เดี๋ยวไปกันต่อเลยดีกว่า ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะตอนนี้ก็ อาจจะไปถ่ายทีนึงใกล้ๆเข้าบ้านเลยนะทุกคน ก็ ไว้เจอกันอีกทีนึงช่วงหน้าเลยนะฮะ อ่า โอ้ นี่นี่ทุกคน ถึงเรื่องเมืองเพชรบูรณ์นะครับก็ เราก็เบี่ยงซ้ายซะ เราก็ไปวิ่งเลาะเขาเอายาวๆนะ ถนนเรียบๆนะครับ